สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติกับผมพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรครับ รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะจากนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 63 ครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และรายการของเรายังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานี TNN2 ครับ วันนี้รายการคิดเพื่อชาตินะครับ เรื่องอนาคตการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของไทยนะครับ ได้รับเกียรติจาก ดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ครับ สวัสดีครับดร.พจน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำแหน่งของท่านก็คือ รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยครับ ดร.พจน์ครับ อยากจะเรียนถามว่าจากการที่ท่านอยู่ในวงการอาหารมา 40 ปีนะครับ อยากให้ท่านเลือกประสบการณ์ในการทำงาน 40 ปีที่แล้วเป็นยังไงครับ และปัจจุบัน
ต่างกันมากนะครับต่างกันมากๆเลยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมอยู่ในวงการของทางด้านส่งออกอาหารนะฮะอาหารแปรรูปเกษตรแปรรูปหรือสินค้าประมงแปรรูปเนี่ยมาทั้งหมดคือ42
ครับพี่
ปี 13 ปีนะครับในอดีตที่เริ่มต้นตอนหนุ่มๆเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งออกลักษณะของวัตถุดิบ
ครับ ครับ
นะฮะหรือวัตถุดิบแปรรูปแบบชั้นหนึ่งก็ไม่ใช่ชั้นหนึ่งขั้นที่หนึ่งนะฮะวันนี้ถ้าเราส่งออกสินค้า value add เนี่ยนะฮะเต็มที่คือเขาเรียกเป็นขั้นที่4เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันแค่ขั้นที่1นะครับแล้วก็วิทยาการที่ปรับปรุงมาทั้งหลายนะฮะในการผลิตสินค้าแปรรูปขึ้นมาเนี่ยนะครับมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยสามารถส่งออกสินค้าอาหารเกษตรนะฮะแปรรูปทั้งหลายเนี่ยนะครับขึ้นมาผมว่ามากกว่าครึ่งแล้วตอนนี้
อืม
นะฮะในทุกๆหมวดรวมกันนะครับไม่ใช่เฉพาะวัตถุดิบแต่ก็ยังมีอยู่หลายหมวดนะครับสินค้าเกษตรบางตัวเนี่ยอย่างเช่นข้าวนะฮะมันสำปะหลังนะครับนะหรือน้ำตาลเนี่ยนะครับนะที่แล้วก็ยางพารานะฮะซึ่งยังอยู่ในกลุ่มนะในกลุ่มที่ยังเป็นแปรรูปขั้นหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตใกล้เนี่ยเราคงต้องรีบปรับตัวในการที่จะปรับปรุงนะฮะกระบวนการการผลิตเนี่ยนะฮะเพื่อจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปครับ
ครับ อยากจะเรียนถามดร.พจน์ครับดร.พจน์เป็นเอกชนหลักสำคัญที่ร่วมแก้ปัญหาให้กับรัฐบาลไทยมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง IUU ประมงนะครับ ที่ไทยได้ใบเหลืองจากสหภาพยุโรปเนี่ย ตอนนั้นแก้ปัญหาได้อย่างไรครับ
ต้องร่วมมือกันหนักมากนะฮะกับทางรัฐบาลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเราโดน
ครับ
2-3 เรื่องพร้อมกันตอนนั้นในปี 57 58 59 นะครับ โอเคในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับในช่วงนั้นนะฮะทางรัฐบาลคสช.เนี่ย เราโดนทั้งเรื่อง ICAO นะฮะเรื่องการบินโดนทั้งเรื่องค้ามนุษย์ นะฮะ Tier 3นะฮะแล้วก็โดนทั้งเรื่อง IUU ใบเหลืองซึ่งจะปรับเป็นใบแดงนะครับ
ครับ
ซึ่งพอดีใน IUU เนี่ย นะฮะมันก็ ล้ออยู่กับเรื่องของค้ามนุษย์อยู่
ครับ
นะครับเพราะถ้า IUU ถ้าเรามีการค้ามนุษย์แรงงานในประมงเนี่ยเขาก็ถือว่าเราผิดนะฮะ IUU การทำประมงผิดกฎหมายนะครับก็ ต้องร่วมมือกับรัฐอย่างจริงจังช่วงนั้นนะครับแล้วก็โชคดีที่ได้เราได้รัฐบาลเนี่ยนะฮะในช่วงนั้นเป็นลักษณะของคสช.เนี่ยนะครับมีการรวบรัฐในการแก้ปัญหาอย่างบูรณาการนะฮะทุกภาคส่วนทั้งทหาร
ครับ
ข้าราชการประจำนะครับแล้วก็เอกชนนะครับสมาคมการค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราร่วมกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สามารถค่อยแกะออกมาได้ครับทีละอันทีละอันครับจนสุดท้ายเนี่ย เราออกจากใบเหลืองเนี่ยเมื่อตอนต้นปี61ครับ
ครับผม อยากจะเรียนถามดร.พจน์ครับคำถามนี้สำคัญมากครับ สถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ย สินค้าเกษตรเราโตขึ้น 6.5% อยากจะเรียนถามว่าโตขึ้นเพราะอะไรครับ
6.5% เนี่ยคือเป็นการโตเนี่ยของใน quarter 1ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ถ้าเราย้อนหลังกลับไปดูเนี่ยนะฮะ ย้อนกลับไปดูเนี่ยเมื่อ ทางปีที่แล้วเนี่ยจากสถานการณ์โควิดที่เกิดตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ายอดส่งออกประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะลงเกือบหมดเลยลงเยอะมากนะครับนะ ยกเว้นสินค้าเกษตร อาหารแปรรูปนะฮะซึ่งพอดีเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ครับ
นะฮะมากเนี่ยโดยขณะเดียวกันเนี่ย เรามีการแปรรูปสินค้าเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นพร้อมกินพร้อมทานมากขึ้นเยอะ ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโชคของเราที่ว่าประเทศไทยเราเองก็ทำตลาดเนี่ยนะครับเรื่องของกลุ่ม retail นะฮะหรือพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเอาไว้เยอะนะครับซึ่งพอ
ครับ
work from home กันมากๆเนี่ยก็กลายเป็นสินค้าพวกนี้ขายดี
อืมครับ
นะครับแต่ก็โชคร้ายก็คือเราก็สูญเสียตลาด food service นะฮะ food service เนี่ยก็คือสินค้าที่เอาไปใช้กับพวกงานเลี้ยงทั้งหลายภัตตาคารทั้งหลายจัดเลี้ยงแต่งงาน คาสิโน cruise ship airline เนี่ยนะทั้งหมดพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ร้านอาหารเนี่ยเราก็เสียตลาดนั้นไปส่วนหนึ่งแต่ว่าพอดีเรามีตลาด retail ที่มันใหญ่แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ประกอบการบ้านเรามีการแปรรูปสินค้าอาหารเนี่ยอยู่เยอะก็เลยสามารถดึงตัวเลขขึ้นมาได้ตัวเลขปีที่แล้วเราก็ถือว่า
ครับ
บวกจากปี 62 นะแต่บวกน้อย
อืม ครับ
นะครับทั้งที่เรามีปัญหาเรื่อง disrupt เนี่ยเกิดขึ้นมากนะครับจากทางโควิดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการขนส่งเนี่ยคอนเทนเนอร์ไปแล้วไม่กลับมาเลยนะฮะโดนอยู่ที่ท่าสหรัฐที
ครับ
3-4 เดือนอยู่ที่ยุโรป 3-4 เดือนอยู่ในเมืองจีน โชคดีที่จีนแกะ ปัญหาโควิดได้ก่อนในเดือน 6 นะครับก็เลยมีการถ่ายคลายตู้ออกมาจากทางเมืองจีนเยอะพอควรนะครับแต่ก็ โชคร้ายคือสหรัฐกับยุโรปรุนแรงมาก นะกลายเป็นตู้ไป stuck อยู่ที่นู่นอเมริกาใต้อีก stuck อยู่เต็มเลยนะฮะแต่ก็ยังมีตัวเลขขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคละสำหรับปีนี้เนี่ย นะฮะเนื่องจากว่า สถานการณ์จริงๆแล้วเราจะโตกว่านี้นะ
ครับพี่
ฮะ
ครับ
แต่ว่าโชคร้ายก็คือเรื่อง disrupt จากโควิดเนี่ยทำให้สายเรือ นะฮะคอนเทนเนอร์นะครับมันติดขัดไปหมดเนี่ยทั่วโลกทำให้ขาดแคลนสายเรือขาดแคลนคอนเทนเนอร์นะฮะอย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การส่งออกประเทศไทยมานะครับแล้วก็ ขอโทษนะการส่งออกโลกเลยนะครับแล้วราคาค่า
ครับ
freight ก็ขึ้นไปเยอะมากๆขึ้นไป 2 3 4 เท่านะฮะ
ครับ
ถ้าจริงๆถ้าเกิดสายเรือไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะคอนเทนเนอร์ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผมเชื่อว่า3เดือนแรกเราควรจะโตไป10เลย นะฮะอาจจะ10ขึ้นด้วยเพราะมันมี
ครับ
demand โลกอยู่ครับ
ครับครับ
ในเมื่อตลาดบางตลาดเริ่มฟื้นตัว
ครับ
นะพอเริ่มฟื้นตัวมา food service ก็เริ่มเปิดแล้ว
ครับ
นะครับฟื้นตัวจากหนึ่งทางสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะสองการฉีดวัคซีนมากขึ้นเนี่ยนะครับเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าสถานการณ์ในทางตลาดหลักของเราไม่ว่าจะสหรัฐนะฮะยุโรปนะฮะจีนนะฮะดีขึ้นอย่างนี้นะฮะผมว่าเราส่งออกได้มากขึ้นครับ
ครับก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีความโชคดีก็คืออยู่ในเส้น latitude longitude ที่ดีที่สุดในโลกปลูกอะไรก็ดีนะครับแล้วผมเชื่อว่าในวิกฤตเนี่ย มันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะครับแล้วก็ ดร.พจน์คิดว่าปีนี้ การส่งออกจะเป็นยังไงครับ
คือ ในความโชคดีเนี่ยนะของเราเนี่ยที่เราอยู่ใน ภูมิรัฐศาสตร์
ครับครับ
นะฮะภูมิอากาศ
ครับ
นะฮะภูมิประเทศเนี่ยซึ่งมีสองฝั่งทะเลแล้วก็อากาศที่มันเอื้ออำนวยนะครับหลายอย่างที่ในการเพาะปลูกเพาะเลี้ยงนะครับก็ทำให้เราสามารถเป็นผู้ส่งออกอาหารมาต่อเนื่องผมว่าเรามี40
ครับ
ปี 50 ปีแล้ว
อืม
และมีการแปรรูปมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าการแปรรูปของเราเนี่ย ถ้ายอดส่งออกตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่ายอดส่งออกอาหารโลกปีที่แล้วเนี่ยเราหล่นลงมา2อันดับจากอันดับ11เป็นอันดับ13เนี่ยแต่ผมอยากเรียนว่าในแง่ของตันเน็ต ในการส่งออกนะครับ ซึ่งถ้าคิดตันเน็ตเนี่ยวันนี้อย่าลืมว่า ตันเน็ตอย่างเดียวเนี่ยมันไม่กลับที่จะมีมูลค่าเพียงพอเพิ่มเข้ามาเนี่ยให้กับทางด้านเกษตรกร
ครับ
นะฮะหรือผู้เพาะปลูกเพาะเลี้ยงได้นะครับ เราอยากต้องมาเน้นเนี่ยในทางด้านวาลูมากกว่าว่าจะทำวาลูกลับเข้ามาเนี่ยในห่วงโซ่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เข้ามาได้ยังไง
ครับ
นะครับว่าห่วงโซ่ไปถึงทางผู้เพาะเลี้ยงนะฮะผู้ปลูกนะฮะแล้วไปถึงโรงอุตสาหกรรมได้ยังไงนะครับ
อืม อืม
ผมอยากเรียนว่า เราวันนี้เนี่ยนะครับจากแผนนะฮะของทางรัฐบาลเนี่ยมาในสมัยก่อนการผลักดัน EEC เขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
เรามี10นวัตกรรมเนี่ยอยู่ในแผนอยู่นะครับซึ่งอันนั้นก็มีเกษตรกับอาหารแต่ว่า
ครับ
ในส่วนนั้นเองเนี่ยการพัฒนาการมันยังไปได้ช้าพอควรและอะไรกันเนี่ย นะฮะมัน ในตัว EEC นั้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นการแปรรูปขั้นสูงขึ้นไปนะฮะซึ่งโน้ตฮาวของประเทศไทยเราอาจจะไม่พอต้องใช้ต่างด้าวนะครับแต่อยากให้ผู้ประกอบการของเราเองวันนี้เนี่ย ต้องพยายามผลักดันเนี่ยนะฮะในการที่จะปรับตัวเองในการที่จะเพิ่ม value add ตัวเองขึ้นมาจากอันดับขั้น
อืม
1 ก็มาเป็นขั้น 2 ก็ยังดี 2 ไป 3 3 ไป
ครับ
4 นะฮะ KDC นะฮะที่เราทั้ง ตัว10อุตสาหกรรมเนี่ยในแง่เกษตรเนี่ยอันนั้นคือระดับ 5 แล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งอัน5นะคงต้องใช้เวลาที่จะให้ผู้ประกอบการเราปรับตัวนะครับที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้า วันนี้เนี่ยสิ่งดีข้อหนึ่งของเราคือประเทศไทยเราก็จะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่า เราผลิตสินค้าอาหารแปรรูปเกษตรแปรรูปเนี่ยได้คุณภาพที่ดี
ครับ
มีความปลอดภัยอาหารนะครับเราพยายาม
ครับ
คอยมีการระวังอย่าให้มีสารตกค้าง
ครับ
อันนั้นยังเป็นคีย์หลักของเราเพราะงั้นถ้าเรามีจำนวนการเพาะปลูกเพาะเลี้ยงที่เพียงพอ
อืม
นะฮะในการบริโภคภายในแล้ว
ครับ
มันเหลือส่งออกพอนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสามารถรักษาวาลู นะให้มันสูงไปได้เรื่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมว่าอันนั้นจะเป็นโอกาสทองของเรานะครับ
ครับ
อีกข้อหนึ่งสำคัญมากครับ คำว่าแปรรูปอาหารการเกษตรเนี่ยนะครับ บางครั้งเราจะยึดติดเนี่ยกับคำว่า วัตถุดิบบ้านเราอย่างเดียว
อืม
แต่วันนี้เนี่ย โรงงานแปรรูปบ้านเราเนี่ยในหมวดอาหารทั้งหลายและทุกหมวดเนี่ยมันไปไกล นะฮะเราสามารถแปรรูปได้หลายรูปแบบละขึ้นระดับสูงเลยเนี่ย
ครับ
แต่เราเองก็ยังขาดแคลนวัตถุดิบ
อืม
อยู่หลายจุดหลายตัวอย่างเช่นสินค้าประมงเนี่ยกุ้งนี่ขาดมหาศาลเราเจอโรคกุ้งตายมา7 ปีแล้ว สินค้าประมงจะจับทะเลเองด้วยกฎหมาย EEC ด้วยกฎหมาย IUU เนี่ยทำให้เราลดการจับลงไปจำนวนที่จะมาแปรรูปในแง่เศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคดีแน่ความยั่งยืนแต่จำนวนมันไม่พอที่จะแปรรูปนะครับ อีกหลายหมวดนะครับอย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยนะฮะเราก็ไม่พอที่จะมาแปรรูปทำกะทินะฮะหรืออย่างผมคิดว่า รัฐบาลควรต้องมองนโยบาย ส่งเสริม การนำเข้าวัตถุดิบ
อืม
นะฮะหรือกึ่งวัตถุดิบเข้ามาแปรรูปนะฮะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในการส่งออกโดยไม่กระทบกระเทือนต่อสินค้าเกษตรเนี่ยนะฮะของบ้านเราโดยตรงครับ
ครับ ครับครับโอ้เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ อย่างผมได้ดูสารคดีนะครับดรพจน์ครับ เราเห็นญี่ปุ่นนะครับเขาเลี้ยงปลาทูน่าเหมือนกับที่เราเลี้ยง สัตว์ทะเลในกระชังนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นเขาเลี้ยงปลาทูน่าในกระชังกลางทะเลเลยแบบนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเขาให้การสนับสนุนด้วยใช่ไหมครับ
ครับคือเขาก็มองในความยั่งยืนนะฮะว่าไอ้ปลาทูน่าเนี่ยมันจะจับจากทะเลมาทานตลอดมันยาก
ครับ ครับ
นะครับเพราะงั้นก็เลยพยายามที่จะสนับสนุนเนี่ย เลี้ยงทูน่า ที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นพันธุ์ bluefin
ครับ
นะฮะซึ่งพันธุ์ bluefin เนี่ยคือตัวที่เอามากินดิบซาซิมิเป็นหลัก
ครับ
ซึ่งมันมีมูลค่าใช้ตามภัตตาคารนะครับเพราะงั้นเขาเลยพยายามเพาะเลี้ยงนี่มา10 กว่าปีแล้ว
ครับ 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 ครับ
ก็ได้ผลนะฮะ ปลาฮามาจิหรือปลาครีบเหลืองที่มาทาน ซาซิมิก็มีการเพาะเลี้ยงมานานแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือจุดประเด็นอันหนึ่งครับว่า รัฐบาลไทยเราคงต้องมองตัวสินค้าวัตถุดิบนะครับในการที่จะมาแปรรูปเนี่ยต้องรีบส่งเสริมนะครับ
อืม อืม
ยกตัวอย่างสินค้าประมงเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้กุ้งเคยได้ 600,000 ตันเนี่ย 6-7 ปีเนี่ยเราโลกกุ้งเนี่ยเราเหลือ 2-3 แสนตันหายไปครึ่ง
ครับ
สินค้าสัตว์น้ำตัวอื่นเนี่ยที่เพาะเลี้ยงเนี่ยมีเหลือตัวเดียวที่มีพอมีจำนวนมากก็คือปลานิล
อืม
ก็ประมาณ 200,000 กว่าตัน
ครับ ครับ
แต่อย่างจีนเขาเลี้ยงกันทีเป็น10 ล้านตันนะฮะอินโด 4-5 ล้านตัน
อืม
นะครับฟิลิปปินส์เลี้ยงปลาบาซ่านะฮะได้ถึง มาแปรรูปเรื่อง3 ล้านตัน
ครับ
นะก็แสดงว่าถ้าเป็นโตก็มี6 ล้านตัน
อืม
ผมว่าอันนี้คือจุดหลักที่รัฐบาลต้องมาลองมารีบมา ทางกระทรวงเกษตรนะต้องมารีบพัฒนาพันธุ์
ครับ ครับ
วิธีการเลี้ยงสนับสนุนเกษตรกรเนี่ยให้เลี้ยงให้มีสัตว์น้ำที่มีโปรตีนขึ้นมาให้คนไทยได้ทานด้วยเหลือส่งออกครับ
ครับ อยากจะเรียนถามดรพจน์นะครับว่าเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าสัดส่วนการส่งออกของไทยเนี่ยครับต่อ GDP เนี่ย สูงมากกว่า 50% ของ GDP นะครับแต่หากพิจารณาเรื่องมูลค่าของสินค้าส่งออกนะครับอยากจะให้ดรพจน์เล่านะครับว่าสินค้าอุตสาหกรรมหนักเนี่ย สัดส่วนเป็นยังไงครับกับ สินค้าเกษตร
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าคุยเรื่อง GDP เนี่ย
ครับ
สินค้าเกษตรกับอาหารทั้งหมดเนี่ยจริงๆเราเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 12% นะ
ครับ
12% ของ GDP
ครับ
นะครับ ของ GDP ของ GDP เนี่ยนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ตัวมูลค่าเนี่ย ถ้าเป็นสินค้าเกษตรที่เป็นอาหาร
ครับ
นะฮะมันอยู่ประมาณมูลค่าส่งออกประมาณล้านล้าน
ครับ
ล้าน 1.1 1.2 ล้านล้านนะครับ แต่ยังมีสินค้าเกษตรที่มันไม่ได้เป็นอาหารเนี่ยอย่างเช่นพวกยางพารา
ครับ
นะฮะยางพาราหรือว่าพวกมันสำปะหลังที่อาจจะมาทำเป็นเชื้อเพลิง
อืมครับ
หรืออาหารสัตว์เนี่ยนะฮะ
ครับ
นั่นอีกประมาณผมว่าก็มี 3-4 แสนล้านเพราะงั้น สินค้าเกษตรอาหารทั้งหมดทุกอย่างรวมกันหมดเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ประมาณ1,500,000 600,000 ล้าน
อืม
จาก7 ล้านล้าน
ครับ
นะฮะจาก7 ล้านล้านนะครับทีนี้ข้อสำคัญอยู่ที่ว่า ไอ้ 12% ตรงนี้เนี่ยพอหมุนเป็นเงินกลับมาเนี่ยเข้าห่วงโซ่ มันเป็นเงินที่เข้าไปห่วงโซ่เนี่ย นะฮะผมว่ามากกว่า40 ล้านคน50 ล้านคนภาคเกษตร
อืม ครับ
วันนี้ภาคเกษตรบ้านเราเนี่ยนะครับ มันประมาณ 12-13 ล้านคนเนี่ยที่เป็นแรงงานนะครับถ้าหัวครอบครัวเข้าไปครอบครัวเกษตรเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
งั้นผมว่าเราต้องมีครอบครัวเกษตรประมาณเกือบ30 ล้านคน
อืม
จะมีแรงงานไทยอีกประมาณ10 กว่าล้านคน
ครับ
นะครับนะซึ่ง2กลุ่มนี้อย่างเดียวเนี่ยนะฮะผมว่ามันไปแล้วเกือบ40 ล้านคนซึ่ง ไอตัวมูลค่า 12% GDP เนี่ยกลับกลายเป็นมีมูลค่าสูงมากในการที่จะมาหมุนเวียน กลับเข้ามาในห่วงโซ่เข้ามาถึงคนไทยนะครับงั้นในส่วนนี้เนี่ยผมอยากเรียนว่า
อืม
วันนี้นะฮะ เราต้องพยายามสร้างความเข้มแข็งนะฮะให้กับภาคเกษตรเราให้ได้
ครับ
อาหารเราให้ได้นะครับรัฐบาลนะฮะพยายามจะทุ่มทุนพัฒนานะฮะในแง่ของอนาคตจะ 4.0 5.0 อะไรก็ว่าไปแต่ แต่ผมว่าเราต้องเอาเรื่องเกษตรเนี่ยอาหารเนี่ยคือเป็นวาระแห่งชาติขึ้นมาจริงๆนะครับ
อืมอันนี้น่าสนใจครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าไม่สามารถวาระแห่งชาติเนี่ยนะครับผมว่าเราจะลำบากอนาคต
อืม
นะครับข้อหนึ่งแน่นอนก็คือการต้องพยายามสร้างความชัดเจนของพื้นที่หรือโซนนิ่งเพาะปลูกเพาะเลี้ยงทั้งหลายนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับแหล่งน้ำ
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
อันที่สองก็คือการจัดแหล่งน้ำเนี่ยให้มันพอเพียงเหมาะสมกับพื้นที่นะฮะที่จะมีการเพาะปลูกเพาะเลี้ยง
ครับ อืม
อันที่สามก็คือการคัดสรร
ครับ
นะฮะสินค้าเกษตร ประมงอาหารทั้งหมดนะฮะปศุสัตว์ทั้งหมดที่มีตลาดที่ดีนะฮะแล้วก็เป็นอนาคตได้นะครับไม่ใช่ปลูกตามสบายใจนะครับ
อืม
ยอมรับครับประเทศไทยเราเป็น ประเทศเกษตรกรรมนะฮะ เราเพาะปลูกเพาะเลี้ยงไว้ทานเองก็เยอะกองหนึ่งทางด้านเกษตรนะครับแต่สุดท้ายวันนี้เนี่ยต้องแยกแยะชัดเจนว่า
ครับ
เพาะทานเองทำเองกับทำเพื่อจะส่งออกเนี่ยสัดส่วนจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับแล้วข้อที่4ครับสุดท้ายไม่สุดท้ายข้อ4สำคัญมากผมคิดว่า วันนี้รัฐนะฮะเอกชนต้องพยายามสร้างโน้ตฮาวขึ้นมา
อืม
ในการที่จะเพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะอย่างข้าวเนี่ย
อืม
นะฮะเราเทียบนะจำนวนถังเนี่ยกับเวียดนามเนี่ยนะเราต่างกันเยอะมากเลย
อืม
นะครับเพราะต้นทุนเราแพงกว่าเยอะ
อืม
เพราะผลผลิตต่อไร่เนี่ยจำนวนถังผมจะไม่แม่นของเราได้ประมาณ7หรือ8ถังเนี่ยนะแต่ของเวียดนามไป
ครับ
13-14 ถัง
อืมครับ
นะครับต่อไร่นะครับ น้ำตาลเนี่ยนะฮะต่อไร่เนี่ยเรากับออสเตรเลียเนี่ยนะฮะต่างกันเยอะมากพอดีไม่ได้พกตัวเลขมานะครับเพราะงั้นการสร้าง
ครับ ครับ
การช่วยโน้ตฮาวการสร้างโน้ตฮาวเพื่อจะเพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่
ครับ
ให้เป็นจำนวน นะครับอันนี้สำคัญแล้วมาข้อ 5 ก็คือ กระบวนการที่จะแปรรูปไม่ใช่ส่งออกแต่วัตถุดิบอย่างเดียวเป็นหลัก
ครับ
นะฮะ R&D นะครับนะสนับสนุน
อืม
R&D นะครับภาคเอกชนนะฮะในการที่จะหาสินค้าเนี่ยที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาในการส่งออกไม่ใช่วัตถุดิบอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ข้อต่อมาคือการจัดรวมกลุ่ม
อืม
นะฮะพวกเกษตรกรให้ได้นะครับนะในแง่ของจะเป็นสหกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะหรือชุมชนนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ ชุมชนวิสาหกิจเนี่ยนะฮะเพื่อจะรวมตัวกันที่จะลดต้นทุนในการที่จะเพาะปลูกเพาะเลี้ยง
ครับ อืม
นะครับร่วมมือกันนะครับนะแล้วก็ ขับสินค้าที่มีสเปคที่ดีมีคุณภาพดีเข้าไปสู่ตลาด
ครับ
ผ่านวงจรที่จะแปรรูปหรือเข้าตลาดก็แล้วแต่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าตลาดออนไลน์เนี่ยมันสำคัญมาก
ครับ อืม
ครับงั้นอันนี้ผมคิดว่าถ้าเราผลักได้ตามนี้เนี่ยมันจะช่วยเยอะ
อืม
นะครับและท้ายสุดเลยครับ ถ้ารวมตัวกันได้ มาตรการรัฐทั้งหมดที่จะเข้าช่วยเหลือทั้งหมด
ครับ
นะฮะกับภาคเกษตรกรทั้งหมดนะฮะก็จะง่ายขึ้นเพราะมันจับกลุ่มรวมได้ครับเชิญครับ
ครับ ครับ อย่างตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือมีการพัฒนาระบบ AI
ครับ
อย่างเช่น ใช้ ระบบของการตรวจวัดอากาศแบบดิจิตอลของ กรมอุตุนิยม
ครับ
มาช่วยเกษตรกรในเรื่องของการวางแผนในการเพาะปลูกด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมว่าในเรื่องของ e-marketing ใช้ AI มาจับเรื่องฤดูกาลนี้สินค้าส่งออกอย่างสินค้าเกษตรควรจะต้องเป็นอะไรยังไงเนี่ยผมว่าต่อไปเนี่ยสำคัญมากเรื่องนี้
คือ Big Data เนี่ย
ครับ
นะฮะคือคำตอบสุดท้ายที่สำคัญมากของพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
Big Data ถ้ารัฐพยายามพัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับ แพลตฟอร์มที่สามารถใช้ในประเทศกันได้เนี่ยนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ผมว่ามันแกะยากในส่วนนี้ครับ
อืม อย่างถ้าเป็นไอเดียผมเนี่ยผมอยากเสนอว่า เราน่าจะทำอย่างเช่น อะแบบอาลีบาบาบ้างเป็นแอปพลิเคชันของไทยแต่ว่าสนับสนุนเรื่องการเกษตรแบบของไทยล้วนๆเลย แล้วก็ในเรื่องของขยายการซื้อขายออนไลน์สินค้าเกษตรแล้วก็สินค้าส่งออกของเราด้วยนะครับ
ครับ ครับก็ผมว่าอันนี้สำคัญมากอยู่ที่ National Platform ตัวนี้นะครับที่ทางส่วนดีผมต้องเร่งนิดหนึ่งแต่ถ้าภาคเอกชนเองจริงๆเนี่ยอย่างหอการค้าไทยเนี่ยเราก็มีแพลตฟอร์มตรงนี้ในการทำการตลาดอยู่แล้วครับในส่วนนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ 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 คำถามสุดท้ายครับดรพจน์ครับ อนาคต ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในมุมมองของดรพจน์เนี่ยอยากจะให้ไทยเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะส่งออกอาหารไทยได้มากขึ้นครับแล้วทำยังไงให้ประเทศไทยได้ครองโลกเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงครับ
ผมว่าอันแรกคืออย่าหลงประเด็นก่อน
อืม
นะครับโลกจะพัฒนาไปอะไรแล้วแต่นะครับจะดิจิตอลอะไรแล้วแต่เนี่ยเราก็พัฒนาตามไปแต่
ครับ
ของว่าเราเนี่ยนะครับ ยังไงก็คืออยู่ที่ถ้าเราสามารถเป็นแหล่งผลิตอาหาร
ครับ
การเกษตร
ครับ
เพื่อเลี้ยงตัวเองได้แล้วยังเลี้ยงชาวโลกได้เนี่ย
อืม
ผมว่าอันนี้คือสำคัญก่อนว่านโยบายรัฐนะฮะ ทางยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ต้องเอาเกษตรเนี่ย อาหารเป็นหลักก่อน
อืม
ในเมื่อถ้าหัวนโยบายมันอย่างนี้ปุ๊บเราก็วางนโยบายรองต่อมาได้เรื่อยๆ นะครับแล้วพัฒนากัน อันที่สองนะครับผมคิดว่ามันสำคัญมากนะฮะก็คือว่า เมื่อกี้เรียนมาแล้วนะไอ้5 6 7 ข้อเนี่ยว่าต้องทำรูปธรรมจริงๆแผนทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนต่อมานะครับ เอกชนเองนะครับ เอกชนเองกับทางภาคเกษตรกรเองโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยต้องยอมรับความจริงก่อนว่าโลกมันเปลี่ยนวิถีมันเปลี่ยนการคิดอย่างเก่ามันไม่ได้ฉันอยากจะทำของฉันเนี่ยกระเพาะแค่นี้มากินของฉันเหลือขายอย่างนี้คุณภาพไม่ได้สนใจอะไรไปตามสภาพผมว่าไม่ได้ต้องปรับคุณภาพขึ้นมานะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่า ข้อที่4สุดท้ายครับ การเปิดเสรีนะครับที่ใหญ่กระเทือนสินค้าเกษตรบ้านเราเนี่ยในการนำเข้าวัตถุดิบหรือกึ่งวัตถุดิบเข้ามาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญเราทำให้ตัวเลขเราโตขึ้นมากครับ
ครับ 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 ครับผม วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วเดี๋ยวคงต้องมีภาคสองนะครับดร.พจน์ครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ สามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่นะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ตั้งแต่เวลา 20:30 นถึง 3 ทุ่มนะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับของทางสถานีครับ วันนี้ ผมแล้วก็ดร.พจน์ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ